ตรงๆแบบไม่ต้องปิดบังนะ
ครับ
ถ้าเวลามีผู้ใหญ่มาไม่รู้ขยะหายไปไหนหมดแต่ถ้าผู้ใหญ่ไม่มาขยะเยอะเลย
อืม กี่ปีแล้วป้า
ห้าสิบสองปีค่ะ
ห้าสิบสองปีขายในเรือเนี่ยเหรอ
เขา ใช่ตั้งแต่สิบขวบตอนนี้หกสิบสอง
โอ
แต่ว่าการขายจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นหลายๆอย่างนะ
้ เป็นยังไงฮะเปลี่ยนยังไง
ก็คือบางครั้งก็จะเป็นขายผลไม้ถ้าหน้าผลไม้บางครั้ง
อ๋อ
แล้วก็ขายลูกน้ำแต่ส่วนหน้านี่ก็เป็นพวกขนม
ครับ
คือจะทำเป็นแบบหลากหลายแต่ละช่วงอะค่ะ
อืม
อย่างอันนี้ก็ทำมาหลายปีอยู่แล้วเปลี่ยนแปลงนะ
ครับ ถ้าบอกว่าห้าสิบสองปีนี้อยู่อยู่อาชีพอยู่ในคลองนี้เลย
อยู่ในคลองนี้ ใช่ใช่
อยากให้เขาจะมีเลือกตั้งผู้ว่าเลือกตั้งสกสขป้าอยากจะให้เขาแก้ไขอะไรบ้างไหมอ่ะ
ค่ะ ก็เรื่องขยะอย่างเดียวที่มองดูว่าเป็นปัญหาที่เนี่ยดูดิ
อืม
ถ้าเวลามีผู้ใหญ่มาก็จะเกลี้ยงแต่ถ้าเวลามีผู้ใหญ่มาขยะนี่เป็นปัญหาสำคัญของการที่เราจะโชว์แบบแขกต่างชาติมาก
ครับ
คือถ้ามีคนที่รู้จักเก็บกับคนที่ไม่รู้จักทิ้งแล้วทิ้งเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาคือยังมีคนที่ยังมีการป้าเองในขายในเรือป้าไม่เคยทิ้งของอะไรในคลองเพราะเราอยู่กับคลองต้องรักคลอง
อืม ห้า ห้าห้า
ปัญหานี้เป็นปัญหาที่ที่คิดว่ามันแก้ยากมากๆเลยอะ
ตรงไหนป้ารู้ไหมว่า
ยากตรงที่ว่า บางครั้งก็มีคนที่พูดเนี่ยไม่รักคลองที่ยังทำอยู่
อ่า
แล้วบางครั้งก็จะมีเหมือนแบบ ยังไงอะ ความร่วมมือน้อยกับการทั้งการเก็บและอะไรที่แบบบางทีก็เหมือนเมินอะ
อืม
อ่ะพูดกันตรงๆแบบไม่ต้องปิดบังนะ
ครับ
ถ้าเวลามีผู้ใหญ่มาไม่รู้ขยะหายไปไหนหมดแต่ถ้าผู้ใหญ่ไม่มาขยะเยอะเลยแต่ถ้าช่วยกันจริงจังทุกฝ่ายมารวมกันเนี่ยตัวนี้หายแน่
อืม อืม เอาแล้วเมื่อก่อนใครใครดูแลรับผิดชอบหรอป้า
ก็คือป้าไม่ได้อยู่ในส่วนนี้ป้าก็คือป้าส่วนป้าเองเนี่ยเป็นคนอยู่ริมคลองแต่ป้าด้วยนิสัยป้าป้าต้องรักคลองเพราะว่าป้า
อ่า อืม
อยู่กับหากินในคลอง
ครับ
แต่มีคนที่เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนคลองเนาะที่จากหนึ่งจากโรงงานที่มีเหมือนจากสมัยก่อนมันไม่มีโรงงานก็มีเรื่องน้ำจากมีคนงานที่ทิ้งจากมีใครที่มักง่ายอ่ะพูดง่าย
ครับ อ่า ครับ
แต่ถ้าคนพื้นบ้านจริงๆเนี่ยจะรักคลอง
อืม
แต่คนที่อย่างที่ป้าอยู่เนี่ยแต่ก็คือ
ป้าอยากฝากอะไรกับทางผู้สมัคร ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าสกสขไหมครับว่าอยากจะให้เขาทำอะไรยังไงให้บ้าง
ก็อะไรก็ทำเหมือนกับว่าให้ทำอย่างจริงจังแล้วก็ต้องต้องเจาะในส่วนลึกของการที่เป็นปัญหาตัวนั้นจริงๆจะเป็นแบบการที่คือมาโดยถึงแบบไม่ต้องบอกมาดูในของจริงเลยโดยที่แบบไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าหรืออะไรประมาณนั้นอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วคุณจะได้เจอในที่สิ่งที่มันเป็นจริง
อืม
แต่ถ้าเกิดมีการแจ้งล่วงหน้ากับผู้ใหญ่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมีคนมาเนี่ยทุกอย่างมันจะปรับเป็นบัญชีโรยหน้าหมดเลยนี่คือพูดจากความจริงใจนะ
อืม ครับครับ
ฉะนั้นจึงอยากให้แบบไม่ว่าคุณจะมาทำอะไรก็ตามแต่คุณอยากมาเมื่อไหร่คุณมา
อืม
คุณอยากมีการแจ้งล่วงหน้ากับพื้นที่หรืออะไรทุกอย่างแล้วปัญหาจะเจาะได้ตรงๆถ้าถามป้านะ
ครับ อืม ครับ
ถ้าแจ้งปุ๊บเนี่ยทุกอย่างก็จะมันเหมือนบัญชีโรยหน้าพูดกันตรงๆ
อืม แล้วป้ามองว่าอ่า
ถ้าเราเอาจริงจังแบบอยากมามาดูเลยเอาความจริงมาคุยกัน
ครับ ครับ
ตัวนี้สำเร็จง่าย
ป้าป้ามองว่าการบริหารงานในยุค ในยุคปัจจุบันเนี่ยฮะคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าใครน่าจะบริหารได้ดีกว่ากัน
เออหนึ่งหนึ่งป้านะป้าก็อาจจะนิยมคนรุ่นใหม่เหมือนกันเพราะว่ารุ่นเก่าก็อาจจะเป็นการจำเจแต่รุ่นใหม่ก็คือก็ต้องคุยกับคุณมันจะมีทั้งสองฝ่ายดีแล้วรุ่นเก่าเขาก็ดี
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็ต้องมีข้อเสียคุณคนรุ่นใหม่มามันก็ต้องมีสองอย่างที่จะต้องมาปรับปรุงกันเหมือนกัน
อืมครับครับ
พี่ของน้องสี่สิบอันนี้สามสิบเจ็ดสิบบาทนะคะ
ครับ
ค่ะถ้าถามป้าก็คืออย่างป้าคิดว่าถ้าเราได้เจาะลึกอะไรจริงๆนะคะมันจะได้ถึงปัญหาจริงๆ
อืม อืม ครับ
อย่างที่ป้าได้อยู่ในคลองมาเนี่ยคือคือพูดจริงๆใจป้าก็อยากพูดไอ้ที่มันสิ่งที่พูดได้นะ
อืม
คือพอมีผู้ใหญ่มา มันเกลี้ยงมันสะอาด แต่เวลาที่เป็นพื้นฐานของความจริงเนี่ย
ครับ
มันลอยเป็นแพเนี่ยยังไม่มีใครเก็บเลย
อืม
แต่ถ้าเราผู้ใหญ่มาเนี่ยเรือมาเยอะมาเก็บมันโอ้โหมันเกลี้ยงแต่ป้าอยากให้เป็นความจริงๆเกิดขึ้นมาคือ
อืม
คุณอยากมาไหนคุณต้องแจ้งที่คุณมาที่ตัวคุณมาเจาะลึกตรงนั้นคือปัญหา
โอเคเลยครับขอบคุณครับ
ทุกปัญหา ขอบคุณนะคะตอนนี้พูดอะไรพูดเยอะเลย คือคือ
<laughs>
แล้วทุกอย่างมันก็ต้องมีปัญหาทุกอย่างเราเข้าใจเป็นการแก้ค่อยๆไปคนรุ่นใหม่ก็ต้องมาเก่งอยู่แล้ว แต่ก็ต้องมาเริ่มปัญหาคนเก่าเขาก็พยายามดีของเขาก็แล้วเหมือนกัน
ครับ
ปรับขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เขตจอมทองนะครับ ผมนั่งอยู่กับผู้สมัครสกนะครับ คุณมินทร์ลักษิตานนท์นะครับ
ครับ
เอ่อเป็นหนึ่งในผู้สมัครที่จะต้องไปสนับสนุนผู้ว่าที่จะสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะฮะ
ครับ
ทีนี้ผมมองว่าคุณมีนเนี่ยลงสมัครได้เบอร์ห้าอยู่ในพรรคของพลังประชารัฐ
ครับ
นะฮะแล้วก็เรามาดูว่าทำไมคนรุ่นใหม่อย่างคุณมีนถึงมาเล่นการเมือง แล้วก็นโยบายของพรรคเป็นยังไงบ้างนะฮะแนวคิดเป็นยังไงเรามาถามกันเลยครับ คุณมีนครับผมขอถามคุณมีนเลยว่า
ครับ
นโยบายของพรรคที่มาลงสมัคร สกเนี่ยฮะนโยบายมีอะไรบ้างยังไงครับ
คือนโยบายของพรรคพลังประชารัฐของเรานะครับก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของคนกรุงเนี่ย จะต้องมีสุขภาพดี
ครับ
นะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับเป็นมหานครแห่งความสุข อ่ะก็ตามคอนเซ็ปต์นะครับก็คือเราก็มุ่งเน้นในเรื่องของ เอ่อการเพิ่มในส่วนของสวัสดิการแห่งรัฐนะครับให้กับประชาชนนะครับที่เอ่ออาจจะ ไม่ได้มีรายได้เยอะ
ครับ
นะครับช่วยส่งเสริมในเรื่องนี้ส่งเสริมสถานพยาบาลนะครับให้มีโรงพยาบาลมากขึ้นมีอาคารรักษาพยาบาลมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ
อือหือ
เพิ่มพื้นที่สีเขียว นะครับแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่ให้มีสวนสาธารณะมากขึ้นที่อยู่ใกล้บ้านรวมถึงการลดภาวะพวกมลภาวะในอากาศพวกพี
อืม ครับ
เอ็ม สองจุดห้า โดยการอาจจะมีการปรับเปลี่ยนมาใช้เป็นรถไฟฟ้าเป็นเป็นรถบัสไฟฟ้าแทน
อืม
นะครับแล้วก็มีให้ความสำคัญในเรื่องของเอ่อขยะ
ครับ
ที่ตอนนี้ในกรุงเทพเนี่ยขยะเยอะมากนะครับอาจจะมีการปรับตัวว่าเอ่อเพิ่มรถขยะในการเก็บไหมหรือว่าเพิ่มในส่วนของการบริการดูแลเนี่ย
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ไหม
ครับ
นะครับแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของพวกการศึกษาด้วย
ครับ
นะครับเรื่องการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญต้องต้อง เขาเรียกว่าต้องเท่าเทียมกันนะครับต้องเข้าถึงต้องทั่วถึงและต้องเท่าเทียม
อือฮึ ครับ
นะครับแล้วก็ยกระดับพัฒนาการศึกษาเนี่ยให้ได้มีคุณภาพหลักสูตรที่ดีขึ้นทันสมัยขึ้น
ครับ
นะครับรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการสวัสดิการให้กับครูแล้วก็ครูอาจารย์นะครับว่าคนที่มีความสามารถเนี่ยก็ให้ทุนการศึกษาของเขาได้พัฒนาคุณวุฒิขึ้นไป นะครับ
อืม
เพื่อที่เขาจะไปต่อยอดได้แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการเพิ่มห้องสมุด
ครับ
ห้องสมุดมันเป็นศูนย์การเรียนรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันมีน้อย นะครับก็อาจจะมีการเพิ่มตรงนี้เพิ่มเข้าไป
อืม ครับ
ปัญหารถติดต่างๆ เราก็อาจจะมีการ เสริมในส่วนของอาคารจอดรถในบริเวณที่แบบใกล้
อืม
บี ที เอส บ้างหรือว่าใกล้ศูนย์สาธารณะบ้างที่คนสัญจรเยอะนะครับเพื่อเป็นการอาจจะ
ครับ
drop อยู่ตรงนี้และอาจจะเดินทางต่อโดยการใช้รถสาธารณะไป
ครับ
อย่างนี้ครับก็จะมีปัญหา
สิ่งที่คุณมีนพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยฮะมันเป็นสิ่งที่ทางสกสามารถที่จะเสนอได้เลยไหมฮะ
ถ้าเกิดว่าสกเนี่ยที่ได้รับตำแหน่งไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะยื่นผลักดันนโยบายได้
ครับ ครับ
แต่หน้าที่ของสกทั่วไปแล้วเนี่ยก็ต้องดูแลเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆทั่วไปนะไฟดับน้ำท่วมท่อแตกท่อตันอะไร
อือฮึ ขยะล้น
ใช่มันจะเป็นใช่เป็นเหมือนกระบอกเสียงให้กับประชาชน
ทั้งหมดนี้ อืม อืมครับครับ
นะครับมันจะเป็นแต่ว่านโยบายอื่นๆเนี่ยเรามองถึงการนโยบายผลักดันเรามองถึงการที่จะเข้ามาพัฒนา
ครับ
ให้พื้นที่เนี้ยที่มีศักยภาพเนี่ยจริงๆเรามีศักยภาพเยอะมากในจอมทองเนี่ยควรจะไปได้ไกลกว่านี้พัฒนาได้ไกลมากกว่านี้
ครับ
แต่ว่ามันยังอยู่ที่เดิมมันมันยังรู้สึกว่ามันมันควรจะทำได้มากกว่านี้นะทำไมวันนี้มันยังอยู่แค่นี้
คุณมีนเป็นคนจอมทอง
ใช่ครับเคยมีช่วงเวลาหนึ่ง
คุณมินเคยเห็นหรือว่ารับรู้ความเดือดร้อนนะเพราะว่าเราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งแหละนะฮะแล้ววันนี้เราเสนอตัวเข้ามาเพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงเพื่อที่จะมาทำในสิ่งที่เราอึดอัดเหลือเกิน
ครับ อืม ครับ อืม
นะฮะอึดอัดอะไรมาก่อนหน้านี้ความเดือดร้อนประชาชนภาพรวมเลยเขาเดือดร้อนอะไรกันบ้าง
คือผมเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ
อืม ครับ
พอคนรุ่นใหม่เนี่ยพอเราเห็นปัญหาหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ว่าจะจอมทองหรือในทั่วกรุงเทพเองเนี่ย
ครับ
มันจะมีเหมือนกันซ้ำๆคล้ายๆกันเยอะๆเราก็จะมีคำถาม
ครับ
ทำไมตรงนี้ไม่แก้แก้ได้ทำไมถึงไม่ทำ
อืม
แล้วใครคนที่ดูแลรับผิดชอบไปไหนหมดทำไมมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากนะแต่ทำไมมันถึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยยังปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นต่อไป
อืม ครับ ครับ
นะครับอันนี้มันเลยเป็นจุดที่มันทำให้ผมรู้สึกว่า อย่างในจอมทองเองเนี่ย เรามีพื้นที่ที่เรามีศักยภาพพอที่จะไปพัฒนาได้หลายอย่าง
ครับ
พัฒนาในในชุมชนตรงนี้ฮะชุมชนคลองเนี่ย ถ้าย้อนกลับไป สามสิบสี่สิบ ปีก่อนเนี่ยเขามีความเขาเรียกว่ามันจะมีการค้าขายทางน้ำมันจะมีเสน่ห์จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาแล้วแล้วพวกนี้เขาจะชอบมากกับการที่มามามาเที่ยวไทยเนี่ยเขาก็จะชอบมาศึกษา
ครับ อืม
culture เขาจะชอบอะไรกับการนั่งเรือการที่มาซื้อของตามชุมชนมาเยี่ยมตามชุมชนเนี่ยเขาชอบมากเลยแต่ไอ้พวกนี้พอมันหายไปเนี่ย
อืม ครับ
ผมก็เลยรู้สึกว่า เอ้มันไม่ได้นะปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ย มันควรที่จะได้รับการพัฒนาหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ทั้งที่มันทำได้ทำไมที่ผ่านมาไม่มีใครทำมันก็เลยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเข้ามาตรงนี้ด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเองก็มีการลงพื้นที่ชุมชนทั่วชุมชนในจุมในจอมทองนะฮะผมก็มีการลงพื้นที่แล้วผมก็ไปดูเลยไปดูให้เห็นกับตาว่าปัญหาทุกวันนี้เขาคืออะไร
ครับ ครับ ครับครับ
เดี๋ยวท่อแตกบ้างไม่มีใครมาซ่อมเลยติดต่อหน่วยงานไปไม่มีใครมาทำอะไรเลย
อืม ครับ
ไฟทางตรงนี้ก็ไม่มีมืด
อืม
และอันตรายนะแล้วเอ่อกระจงกระโจนอะไรอีกอย่างเงี้ยครับมันมันมันไม่ปลอดภัย
ครับครับ ครับ
อย่างเงี้ยครับก็เลยเห็นรวมถึงตอนเนี้ยล่าสุด
อืม
สถานการณ์เรื่องโควิด ที่เข้ามาเนี่ยฮะในทุกวันนี้ก็ยังมีในเรื่องของคนที่เป็นผู้ป่วยติดโควิดอยู่แต่กลับกลายเป็นว่าเขาโดนเพิกเฉยหรือว่าไม่ได้รับการดูแลที่เพียงพอ
อืม อืม ครับ
จะไปโรงพยาบาลทีนึงดันไปได้โรงพยาบาลที่อยู่ไกลอีก
อืม
แสดงว่าสถานพยาบาลไม่พอ
คุณมีนมองมองเรื่องสถานพยาบาลไม่พอแล้วได้มองในเรื่องของความซับซ้อนในเรื่องของการบริหารในเรื่องของ การเข้ามาดูแลในเรื่องของอำนาจไหมฮะ ว่ามันเป็นการทับซ้อนกันไหมรูปหน้าปัดจมูกเหมือนบอลตกแล้วไม่มีคนเล่นอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืมอืม อืม
มีไหมมีไหม
ก็มีมีมองในมุมนั้นเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าถ้าเกิดว่าเราได้มีโอกาสได้เข้าไปทำงานจริงๆเราก็ต้องมาดูโครงสร้างกัน
ครับ ครับ ครับ
เราต้องมาดูลักษณะของการทำงานกันว่าเอ่อแต่ละโรงพยาบาลแต่ละหน่วยงานที่เขาดูแลสาธารณสุขเนี่ยเขามาดูแลตรงนี้เนี่ยเขามีการจัดการยังไง
อืม ครับ
แต่ว่ามันก็มีหนึ่งในหนึ่งในสิ่งที่อาจจะอยู่ในนโยบายของพรรคด้วยแล้วก็อยู่ในส่วนของนโยบายที่เราอยากจะผลักดันด้วยก็คือเรื่องสถานพยาบาลสำคัญมาก
ครับ
คือถ้าเกิดมันสร้างโรงพยาบาลไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่นะ
อืม ครับ
ใช้งบประมาณเยอะหาสถานที่อีกจ้างคนอีกแล้วในภาวะแบบนี้ใครจะมีเงินมาทำได้ขนาดนั้น
อือฮึ ครับ
แต่อย่างน้อยขอให้มันได้มีในส่วนของอาคารรักษาพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านเพราะบางทีเนี่ยคนเขาอยู่ในชุมชนนะฮะผมเพิ่งไปเจอคนที่เขาป่วยเป็นโควิด
อืม ครับ อืม
แล้วเขาเอ่อเขามาขอคำปรึกษาเขาป่วยมาสองสามวันละแต่ว่าเขาพยายามที่จะขอไปนอนไม่มี
อืม ครับ
ไม่มีที่ให้เขารักษา
อืม
แล้วก็ไม่มีใคร ไม่มีใครมาดูแลโทรมาติดต่อก็ประเมินว่าเขาเป็นผู้ป่วยสีเขียว
ครับ
ที่จะต้องรับยาไปทานนะเดี๋ยวก็หายรับยาไปทาน
ครับ
ฟ้าทลายโจรสามเม็ดอย่างเงี้ยต่อมื้อ
อืม อืม
คืออย่างผมอะผมเคยติด
ครับ
แล้วผมเนี่ยเคยปรึกษากับทางคุณหมอที่ผมรู้จักด้วย
ครับ
ผมปรึกษาว่าเอ๊ะยาตัวฟ้าทลายโจรตัวเนี้ยสามารถที่จะ ทานกี่เม็ดเพื่อที่จะสร้างภูมิให้เราหายให้หายเร็วขึ้น
อืม ครับ
เขาบอกผมมาต้องกินมากกว่าสามนะ
อืม
แล้วทุกวันนี้ประชาชนได้แค่สามเม็ดอะมันมันจะไปพอไหม
อืม
มันคือเรื่องของชีวิตคนนะฮะ
ครับ
ผมก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันคือข้อบกพร่องอย่างหนึ่งนะที่เหมือนกับขาดความใส่ใจ
อืม
ไปไปในบางจุดหรือเปล่าเพราะว่ามันก็คือชีวิตคนเหมือนกันอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีเรื่องพวกนี้มันเลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้มันเพิกเฉยไม่ได้
ครับ อืม อืม
มันเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ
ครับคุณมีนครับนี้ผมมองอย่างนี้ว่าถ้าหากคือนโยบายสิ่งที่คุณมีนคิดเนี่ยเป็นเป็นคนรุ่นใหม่
อืม ครับ
คิดในสิ่งที่เป็นปัญหาจริงๆที่มันเกิดขึ้นกับประชาชนจริงๆแต่ทีเนี้ย ยังไงเสียเนี่ยถ้าคุณมีนได้เข้ามาเป็นสกยังไงก็ต้องเป็น นโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพถูกไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องเลยครับ
ทีนี้ถ้าเกิดผู้ว่าราชการกรุงเทพไม่ใช่คนของพรรค
อืม
ที่เราลง
ครับ
อะไรจะเกิดขึ้นคุณมีนจะทำงานได้ไหม
ผมไม่ได้มองไม่ไม่ได้มองถึงปัญหาเรื่องนั้นนะฮะ
ครับ
คือส่วนหนึ่งเนี่ยเราดูแล ในพื้นที่ของเราให้ดีที่สุดอยู่แล้วในขณะเดียวกันเรามองเห็นสิ่งไหนที่มันสามารถที่ไปพัฒนาต่อได้เนี่ย
ครับ
เราก็อยากจะผลักดันคราวนี้สิ่งที่เราอยากผลักดันถ้ามันไปแมทช์กัน
อือฮึ ครับ
กับนโยบายของผู้ว่าที่เขามี
อือฮึ ครับ
มันก็จะอาจจะเป็นการส่งเสริมให้มันเกิดได้เร็วขึ้น
ครับ
แต่ถ้าเกิดตรงไหนที่อาจจะไม่ตรงกันและเรามองว่าสิ่งนี้มันจะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกับคนในพื้นที่ได้เนี่ยเราก็ต้องพยายามผลักดันคือผมมองว่าสุดท้ายแล้ว
อืม
ผู้ที่ลงสมัครเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพเนี่ยครับ
ครับ
ผู้ว่ากทมทุกคนเนี่ยเขามีนโยบายที่ทุกคนคือต้องการให้คุณภาพชีวิตของคนในกรุงเทพเนี่ยดีขึ้นอยู่แล้ว
ครับ
นะครับอาจจะด้านใดด้านหนึ่งอาจจะมองแตกต่างกันบ้าง
อือฮึ
แต่ทุกคนเนี่ยมีจุดประสงค์เดียวกัน
ครับ
ผมก็เลยมองว่าเราเป็นสกเราลงมาเราก็มีจุดประสงค์เดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะได้หรือใครได้เนี่ย ทำงานร่วมกันเนี่ยครับไม่มีปัญหาคือผมรู้สึกว่ามันเป็นแนวทางเดียวกันที่เราจะทำอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับครับ เมื่อสักครู่ที่นั่งคุยกันผมเห็นเรือที่มีชาวต่างชาตินั่งไปด้วยนี่คือเรือท่องเที่ยวป่ะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วในเขตจอมทองเนี่ยพื้นที่ที่เอ่ออยู่บริเวณริมน้ำที่สามารถที่จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เนี่ยมีเยอะไหมครับ
มีครับมีหลายจุดจริงๆเนี่ยตรงแนวเนี้ยครับสามารถยาวไปเลยคือผมต้องบอกว่าที่ผมอยากจะพัฒนาตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นหนึ่งในนโยบายผลักดันที่ผมอยากจะรื้อฟื้นการท่องเที่ยวเนี่ยเหตุผลเพราะอะไร
ครับ ครับ
จอมทองเนี่ยมีคูคลอง
อือฮึ
มีวัดนี่นี่นี่วัดราชโอรส
ครับ
วัดเอ่อวัดประจำของรัชกาลที่สาม
ครับ
มีวัดนางนองที่ท่านเองก็ให้ความสำคัญ
ครับ
มีวัด ในในบริเวณนี้ครับจะมีวัดสำคัญเยอะมาก
อืม
แล้วด้วยความที่มันมีวิถีชุมชนแบบดั้งเดิมมาก่อนแต่มันจางหายไปละมันมีการพัฒนาพื้นที่ไปทำอย่างอื่นกันเนี่ยมันขาดหายตรงนี้ไปผมรู้สึกว่า
ครับ อืม
ถ้าเรามองภาพว่ามีร้านขายของแบบนี้
ครับ
มีร้านค้าทุกคนทำร้านค้ามีเรือนะครับแล้วก็มีบรรยากาศที่มันดีขึ้นเนี่ยมันสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเที่ยวได้
อือฮึ อือฮึ
เพราะการท่องเที่ยวมันเป็นอันดับหนึ่ง
ครับรถไฟก็มาลงตรงนี้ด้วย
รถไฟใช่มีสถานีรถไฟจอมทองอยู่นี้
ใช่ไหมครับ อ่า
ใช่สะดวกมากวิวดีมากเนี่ยครับแล้วเนี่ยเนี่ยพูดถึงเนี่ยเรือนะเนี่ยชาวต่างชาติก็ยังมี
ครับ อ่า ครับ
แต่ว่าเหมือนเหมือนกับว่าผมแค่รู้สึกว่า เขานั่งเรือมาเขาแค่มองอ่ะ
อ่า
เขาแค่ดูเฉยๆเขาแค่ดูว่าอ๋อมันเออมันมีเออชาวที่อยู่กับเออริมคลองนะมีแค่นั้นแต่ผมอยากจะให้มันเกิดบรรยากาศที่เขาได้มาซื้อของกัน
อืมอืม ได้มาซื้อของได้มาสัมผัส
ได้ขึ้นมาซื้อของมาได้ได้มาพูดคุยได้ไป
เออครับครับ
เหมือนกับอารมณ์แบบอัมพวาที่แบบเออเวลาที่นักท่องเที่ยวเยอะๆอย่างเงี้ยครับเขาก็จะไปพวกนี้กันเพราะอย่างผมเนี่ย
ครับครับ อืม
ผมทำผมทำในส่วนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมาหลายปีมาเป็นสิบปี
ครับ
ผมก็จะรู้ว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยไม่ว่าจะเอเชียหรือว่ายุโรปเนี่ย
ครับ
เขาชอบวิถีชุมชนมาก
ครับ
ในเมื่อเรามีสิ่งที่มันมีอยู่ตรงเนี้ยมันสามารถไปต่อยอดและทำต่อได้เนี่ยทำไมเราถึงเพิกเฉย
อืม ครับ
และสิ่งที่ตามมาจากที่เราทำตรงเนี้ยมันคืออะไร
อือฮึ
สร้างรายได้ สร้างอาชีพ สร้างคุณภาพชีวิตให้ประชากรได้มากขึ้น
ครับ
เขาจะได้กลับมาหาเงินได้ปัญหาของคนในชุมชนหลายๆที่นะครับพี่ตามตรงคือเขาอะ
อืม
ไม่มีงานทำบ้างล่ะว่างงานบ้างรับจ้างงานก็ได้เงินตอบแทนน้อย
อืม
แล้ว มันจบอยู่แค่นั้นนะผมรู้สึกว่ามันไม่มีใคร มาดูแลหรือมาให้ความรู้เขาเลยเหรอมามาช่วยไปพัฒนาให้เขาหางานหาอาชีพได้มากขึ้น
ครับ
พอสิ่งที่ตามมาคืออะไรเขาหาเงินไม่ได้เขาก็ต้องระมัดระวังในการใช้เงิน
อืม
พอสุดท้ายเขาเจ็บป่วยอะไร ไม่ไปรักษาพยาบาลไม่มีเงินจ่ายสวัสดิการบางทีอาจจะไม่เพียงพอหรือบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะใช้อะไรได้บ้าง
ครับ ครับ
สิทธิ์ของสวัสดิการอะไรได้บ้าง
อืม
เนี่ยครับเรื่องพวกนี้มันเป็นจุดหนึ่งแล้วพอสุดท้ายมันก็เกิดเนี่ยเป็นโควิดขึ้นมาหนึ่งบ้าน
อืม
ชุมชนแออัด
ครับ
ติดมาหนึ่งบ้านไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนไม่มีเตียงต้องนอนอยู่บ้านไม่ระมัดระวังคนอื่นไม่ระมัดระวังต่อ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 กัน
อืม
มันก็กลายเป็นคลัสเตอร์
ครับ
ขึ้นมาแล้วก็ดูแลยากแล้วทีเนี้ย
อืม ครับ
เดี๋ยวมันมันเป็นจุดคือผมมองว่ามันมันเป็นจุดที่มันมันมีความละเอียดอ่อนเยอะนะฮะที่เราจะต้องให้ความสำให้ความสนใจและให้ความสำคัญกับเขา
ครับ อืม
คือเพิกเฉยไม่ได้ อืม
คุณมีนเป็นคนรุ่นใหม่คุณมีนมีแนวคิดใหม่ๆคุณมีนมองเห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
<coughs> ทีนี้มันหนีไม่พ้นในวังวน ซึ่งผู้คนเนี่ยเบื่อมากสำหรับการเมือง
อืม
ของประเทศไทยณเวลานี้ใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ผมอยากจะถามคุณมีนว่า คุณมีนมีภูมิต้านทานอะไรที่คิดว่าตัวเองจะไม่เข้าไปหลงอยู่ในวัฒนธรรมของการเมืองเก่าๆหรือจะไม่ถูกกลืน
อืมอืมอ่าเข้าใจครับเอ่อต้องต้องต้องเรียนตามตรงแบบนี้ครับที่
ครับ
ที่พี่พูดมาเมื่อกี้ ถามว่าผมรู้ไหมผมรู้
ครับ ครับ
นะครับผมก็รู้แต่ว่าด้วยความที่เราเนี่ย ได้มีการที่ลงชุมชนเข้าไปดูพื้นที่ช่วยไปแก้ไขปัญหา
ครับ
ช่วยไปจัดการให้ในหลายๆเรื่องเนี่ยฮะ ในตลอด สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมแค่มองว่า ผมอยากให้คนมีความสุขกว่านี้ เหมือนอ่ะผมยกตัวอย่างผมผมเคยทำงานเป็นไกด์
ครับ
หน้าที่ของไกด์คืออะไร ทำตามใบงานทำตาม
ครับ
แผนแผนงานในวันนั้นว่าต้องพาเขาไปเที่ยวไหนต้องดูแลเขายังไงต้องไปจัดการเขายังไงแล้วก็ให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามแผนงานให้ได้
ครับ อืม อืม ครับ
ในขณะเดียวกันสิ่งที่สำคัญและต้องคำนึงถึงที่สุดก็คือความสุขของเขา
ครับ
ผมก็มองในมุมนั้นมันมันไม่แตกต่างกันในในเรื่องนี้นะฮะ
อืม ครับครับ
เราเองเนี่ย ตัดสินใจที่จะเข้ามาตรงเนี้ยเพราะเรามองว่า เราอยากให้เขามีความสุขมากกว่านี้ เราอยากให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นกว่านี้เรามองเขาว่าถ้าเรามองเขาเป็นเหมือนลูกค้า
ครับ ครับ
เรากำลังมีแผนการ
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้ทำเราต้องทำแผนการเนี้ยให้สำเร็จ
ครับ
เพื่ออะไร ความสุขของทุกคนเพื่อให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
แล้วผมรู้สึกว่ามัน มันโดนเพิกเฉยอะผมเห็นมองว่าทุกคนจะพูดเหมือนกันหมดเลยนะ
อืม
ผ่านไปกี่ปีกี่ปีกี่ปีดูเหมือนจะดีขึ้นนิดหน่อยแล้วหาย
อืม
แต่ผมเป็นคนที่เราเราเป็นคนรุ่นใหม่ที่เรารู้สึกว่าไม่ได้นะเราเราให้ความสำคัญกับการลงพื้นที่มาก เราให้เราลงพื้นที่มาตลอดแม้กระทั่งตอนหาเสียงบางคนน่ะเอาตามตรงว่าบางคนอาจจะมองว่าอุ้ยหาเสียงแรกๆเนอะมาลงพื้นที่ขยันลงไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวพอได้มาก็หาย
ครับ อืม ก็หายไป
ใช่แต่ผมแต่คือผมกับทีมงานเนี่ยเราลงตลอดแล้วเราจะเราจะไม่เข้ามาเองเราก็ส่งคนมาดู
ครับ อืม
รวมถึงเรามีแนวความคิดที่จะผลักดันในเรื่องของการเอาเทคโนโลยีเข้ามา
ครับ
อย่างความคิดของคนรุ่นใหม่อย่างผมเนี่ยผมจะรู้สึกว่าโลกมันไปไกลแล้วนะ
อืม อืม
สิบปีที่ผ่านมาช่วงเวลาสิบปีสั้นๆเนี่ยนวัตกรรมเทคโนโลยีมันไปเร็วมาก
ครับ
ทุกวันนี้คนแทบจะไม่พกเงินสดเท่าไหร่ละ
อืม
อย่าว่าแต่คนอื่นเลยผมยังพกสองสามร้อยเลย
อ่า
<laughs> มีอะไรเราสแกนจ่ายถูกไหมครับ
ครับครับ
นี่คือเทคโนโลยีมันกำลังเข้ามาในขณะเดียวกันพอมันเข้ามาเราเอาประโยชน์ตรงนี้มาใช้กับในพื้นที่ยังไง เราก็มองถึงเรื่องของการที่ว่าปัญหาของคนชุมชนเนี่ยถ้าเรา อาจจะถ้าเราสมมติว่าผมได้ตำแหน่งขึ้นมาผมอาจจะต้องไปประชุมที่นู่นที่นี่อาจจะต้องไปคอยดูแลจัดการที่นู่นที่นี่แล้วผมจะไปมีเวลาไปลงพื้นที่ได้ยังไง
ครับ ครับ
ผมก็มีแนวคิดที่จะผลักดันในการทำแอปพลิเคชัน ที่จะแจ้งเหตุแจ้งปัญหา รวมถึงอาจจะเสนอความคิดที่คุณคิดว่า ตรงนี้มันควรมีนะ
อืม
อ่า ผมมาตั้งใจจะทำตรงนี้ขึ้นมาเพราะอะไรหรืออาจจะให้วิจารณ์การทำงานติดตามการทำงานของสกด้วยสกทำงานไหม
ครับครับ หมายหมายความว่าชาวจอมทองจะเข้าถึงสกได้ง่าย
เข้าถึงเข้าถึงครับได้ช่องทางนี้
เสนออะไรก็ได้
เสนอแนวความคิดมาได้เรารับฟัง
อืมครับครับ
คือผมมองว่าการแก้ปัญหาทุกอย่างที่มันจะตรงจุดแล้วมีประสิทธิภาพเนี่ยส่วนหนึ่งเราต้องเป็นผู้ฟังที่ดี
ครับครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าเราแต่จะทำอันเนี้ยจะทำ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 เราไม่เคยถามเขาเลยว่าเขาต้องการไหมเราไม่เคยถามเขาเลยว่าเขาเจอปัญหานี้ไหมเขาอาจจะไม่ได้ต้องการให้เราแก้ตรงนี้แต่เขามีปัญหานี้อยู่
อืม ครับ ครับ อืม
ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่เราจะเปิดกว้างและประโยชน์ที่เราจะทำตรงเนี้ยมันคืออะไร
ครับ
มันเป็นข้อมูล
อืม
มันมีการระบบหลังบ้านมันมีข้อมูลสถิติอยู่
ครับ
ชาวบ้านเจอปัญหาอะไร เจออะไรซ้ำๆเจออะไรซ้ำๆได้รับการแก้ไขไปกี่ครั้งแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิมเลย และสิ่งที่มันจะทำต่อไปคืออะไรครับ หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืน
ครับ
ที่ไม่ใช่ว่าทำชั่วคราวแต่หาแนวทางที่มันให้มันยั่งยืนไป
ครับ
โดยที่เอาระบบตัวเนี้ยเหมือนนโยบายบางอย่างเราอาจจะไปเสนอในสภา
ครับ
เพื่อที่ว่าเออทางเขตจอมทองของเราเจอปัญหานี้นะครับเราอยากจะผลักดันให้มันมีการปรับปรุงแก้ไขพัฒนาในเรื่องนี้
อืมอืม ครับ ครับ
โดยที่เรามีข้อมูลชัดเจน
อืม
สถิติที่ชัดเจนที่
ครับ
ที่เป็นรูปธรรมมาว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาที่สำคัญนะมันเป็นมานานขนาดไหนไม่ใช่ว่าเรามานั่งอยู่ในสภาแล้วเราก็ขอผลักดันนี้ได้ไหมขอทำอันนี้ได้ไหมสำคัญนะแต่เราไม่มีอะไรมาโชว์เขาเลยอันนี้ก็คือเอาเทคโนโลยีเข้ามา
อืม ครับ เออ อืม ครับครับ
รวมถึงการที่เราผมก็มองว่าเนี่ยเส้นทางทางเรือ ทุกวันนี้เห็นไหมฮะที่เห็นผ่านมาเรือเป็นเป็นเรือยนต์
ครับ
ใช้น้ำมันเสียงดัง
อ่า
มีควันดำ
ครับ
สร้างมลภาวะลงไปอีกเนี่ยฮะเราก็มีการเราก็มีเรื่องของนโยบายที่จะผลักดันในเรื่องของการ
อืมอืม ครับ
การนำเอ่อการการที่จะปรับให้มันเป็นเรือไฟฟ้า
ครับ
ผมเคยไปศึกษามาว่าถ้าเราจะปรับเรือไฟฟ้าใช้งบเยอะไหม
อืม อืม
ลำหนึ่งเนี่ย มันตกประมาณ สองแสนห้าหมื่น บาท
ครับ
เปลี่ยนเรือปกติให้เป็นเรือไฟฟ้า
อืมหมายถึงว่าเรือที่เขามีอยู่แล้ว
ถูกต้องครับเอามาปรับให้เป็นเรือไฟฟ้า
อืม ครับ
ปรับเป็นเรือไฟฟ้าแล้วมันดียังไง มันสามารถอยู่ได้แบตเตอรี่เนี่ยในการใช้งานเนี่ยมันอยู่ได้สิบห้าปี
ครับ เดี๋ยวเป็นคำถามชาวบ้านอีกว่าแล้วฉันจะเอาตังค์ที่ไหนมาเปลี่ยน
ผลักดันนะครับนโยบายเพื่อจะมาพัฒนา
ครับ อืม
เหตุผลพัฒนาเพื่ออะไรเพื่อที่จะส่งเสริมให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ท่องเที่ยว
อื
ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีเอ่อเรือที่
ม ครับ
เราเราใช้ สองแสนห้าหมื่น ต่อลำสมมุตินะฮะเราใช้สองแสนห้าหมื่น
ครับ
ต่อลำแต่เราใช้ไปสิบห้าปี
ครับ
มันก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าถ้ามันจะสร้าง
อืมโอเค
ถ้ามันจะสร้างถ้ามันจะสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นสร้างมลภาวะน้อยลงเสียงรบกวนน้อยลงด้วย
ครับหมายความว่า หมายความว่าถ้านโยบายนี้ผ่านเนี่ยเราอาจจะหาแหล่งเงินให้ชาวบ้านเขา
อืม ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
หรืออาจจะมีอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเราจะมาแบ่งเบาภาระให้เขาสามารถที่จะเปลี่ยน
ถูกต้อง ถูกต้องครับแล้วบางทีเนี่ยคนเนี่ยสัญจรเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยชาวนอกชุมชนเนี่ยฮะที่เขาเดินทางเนี่ยรถติด
อืม ครับ ครับ
ทำถนนเนาะ
อืม ครับ
ทำถนนอยู่รถติดมาก
อืม
แก้ไขปัญหารถติดยังไงไม่เคยมีใครแก้ไขได้แน่นอนฮะเอาในความคิดส่วนตัวผมนะ
ครับ ครับ
มันแก้ไม่ได้
อืม
เอาตามตรงแก้ไม่ได้เพราะอะไรรถเยอะถนนไม่พอ
ครับ
มันไปไกลเกินกว่าจะแก้ในจุดนั้นละ
ครับ
แต่สิ่งที่มันจะแก้ต่อจากนี้คืออะไร ในบางที่เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างอาคารจอดรถได้ไหม
อืม
เพื่อที่ให้คนเนี่ยไปจอดรถแล้วก็
ครับ
ล่นระยะเวลาในการเดินทางโดยการใช้รถสาธารณะต่อต่อรถไฟฟ้ารถอากาศเนี่ยครับเดินทางไปที่อื่นต่อ
ครับครับ ครับ ครับ
นะครับหรือว่า ในบางพื้นที่ที่เป็นตลาด ในในจอมทองเนี่ยมันมีตลาดเยอะตลาดเช้าเย็นเนี่ยมันมีหลายที่
อืม ครับ
คนเขาก็จะมาซื้อของกัน
ครับ
สิ่งที่ตามมาคืออะไรถนนไม่ได้กว้างมากขนาดนั้นคนก็ต้องจอดรถริมทาง
ครับ
ถูกไหมครับดูไม่เป็นระเบียบเสร็จแล้วจอดนานเป็นยังไง โดนล็อกล้อ
ครับ
<laughs> เป็นปัญหาวุ่นวายกันอีก บางทีเราก็ดูเอ้แล้วเราปรับแก้ตรงนี้ยังไงล่ะถ้าเราจะทำให้แบบ มันแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้เราหาพื้นที่ที่ทำเป็นเหมือนเอ่อ pocket parking ได้ไหม
อืม
เพื่อที่จะให้ทุกคนไป drop ในการจอดตรงนั้น
ครับ
แล้วก็ได้เดินออกมาซื้อของกัน
อืม
รถตรงด้านหน้าถนนก็จะได้ไม่ต้องไปติดอะไรขนาดนั้นจะได้โล่งหน่อย
อืม ครับครับ
ปัญหาทางเท้าปัญหาเออไฟฟ้าเนี่ยสายสายไฟครับถ้าเกิดว่าพี่ขับรถนะพี่จะเห็นหลายที่เลย
ครับครับ
ทำไมต้องไปกระจุก กันเยอะๆด้วยทำไมเดินสายดีๆไม่ได้หรอหรือว่าปัญหามันคืออะไรพวกนี้มันเป็นปัญหาที่ผมมองว่าการสร้างสิ่งแวดล้อมหรือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องรับมันต้องได้รับความร่วมมือจากทุกคน
ครับ ครับ
ปัญหาเรื่องขยะสำคัญ ถ้าเกิดว่าจอมทอง ไม่มีขยะให้เห็นหรือมีมีน้อยมากเลย
อืม ครับ
นะครับไม่มีเสาไฟฟ้าที่มีสายไฟฟ้ามันระยงระยางเกะกะไปหมด มีเอ่อเขาเรียกว่า ทำทางเท้า
อือหือ
ที่ดูเรียบร้อยไม่ชำรุดทรุดโทรม
ครับครับ
ผมว่ามันดูมันก็ดูน่ามันดูน่าอยู่มากขึ้นนะ
อืมครับครับ
สภาพแวดล้อมเนี่ยแค่นี้ถ้าเราปรับตรงนี้ได้อะมันก็เป็นการสร้าง
อืม
เอ่อสร้างคุณภาพชีวิตที่เขารู้สึกว่าเออ อย่างน้อยออกไปมันไม่มีขยะนะลำคลองอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ชาวบ้านเขาให้ความสำคัญกับลำคลองมาก
อืม
เนี่ยผมพูดเสร็จแล้วขยะก็ยังมีเลย
อืม
คราวนี้ปัญหาของการคนเขามีเรือมาเก็บขยะนะ
ครับ
แต่ว่าปัญหาของเขาคืออะไรครับบางทีเขาเข้ามาเก็บใกล้ๆไม่ได้
อืม
มันติด
อืม
แล้วคนนี้จะเก็บยังไงต้องใช้ไม้สอย
ครับ
ใช้ไม้สอยเก็บได้ครบหมดทุกอย่างไหม
ก็ไม่หมด
ไม่หมด
อืม
แก้ไขตรงนี้ยังไง
อืม
คนเอ่อบางทีทิ้งขยะลงไปในลำคลองนะฮะโดยที่แบบไม่ได้คิดอะไรก็เออง่ายดีโยนทิ้งไปแต่สิ่งที่มันตามมาเนี่ยมันทำให้สภาพคลองทั้งหมดมันเสียได้
ครับครับ นี่ครับริมคลองอย่างเงี้ยณปัจจุบันเนี่ย
อืม ครับ
เรามี อะไรที่เป็น signature ที่ว่ามีของกินอร่อยอร่อยที่จะแนะนำให้กับคนที่จะมาเที่ยวไหม
อืม จริงๆ อ่ามีจริงๆแล้วว่าจอมทองนะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อก่อนมันจะเหมือนนนทบุรี
อ่าครับ
มันจะมีสวนลิ้นจี่จะมีส้ม
อืม อ๋อมีลิ้นจี่ที่นี่เหรอ
จะ ลิ้นจี่ที่นี่จะดังมากแล้วก็มีส้มบางมดด้วย
อืม ครับครับ
อ่าแต่ตอนเนี้ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องพื้นที่แล้วพวกไร่พวกนี้ก็สวนพวกนี้มันน้อยลงละมันหายากมาก
ครับครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามาตรงคูคลองตรงเนี้ย
ครับ
ตรงมุมในร้านเนี้ยจะมีข้าวเหนียวมะม่วงสูตรโบราณ
อืม อืม ครับ
ต้องลองพี่ต้องลองอันเนี้ยมันอร่อยมาก
อืมงั้นงั้นต้องสั่งอ๋อนี่เขาเตรียมไว้แล้ว
ผมมา ผมมาขอบคุณครับ
อืม
นี่ขอบคุณครับ
อ๋อ
นี่พี่ต้องลองชิม
อืม
คือถ้าเกิดใครมาในในจอมทองนะครับแล้วมีโอกาสได้มาตรงบริเวณ
ครับครับ ครับ
รางรถไฟตรงตรงข้ามกับวัดราชโอรสเลย
ครับ
นะครับวัดสวยที่เนี่ยมีเสน่ห์ทั้งเรื่อง
อืม
อาหารการกินนะครับเมื่อกี้ก็มีแม่ค้ายังมียังมีแม่ค้า
อืม ครับ
มาขายของขนม
อืม
พายเรือมาอยู่เลยก็ยังมีแล้ววัดนี้ก็เป็นวัดที่สำคัญแล้วก็มีวัดอีกหลายที่ที่พื้นที่เนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความเก่าแก่ทางประวัติศาสตร์
ฮะ ครับครับ
แล้วก็วัฒนธรรมอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากจะให้
อืม
ทุกคนเนี่ยลองเข้ามาลองเข้ามาได้ลองมาเที่ยวมาดูวิถีชุมชน
ของนี้ได้พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวริมน้ำนะฮะขยะ
อืมครับ
อาจจะไม่หมดแต่อาจจะน้อยลงไม่ไม่เห็นแบบปัจจุบันนี้นะฮะแล้วก็จะมีการพัฒนาอะไรมากๆตามมาทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีทั้งในเรื่องของ
อืม
แอปพลิเคชันที่จะเอามาใช้ในการที่จะเป็น two way ระหว่างสกเองกับประชาชนเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ครับก็หวังไว้อย่างนั้นนะฮะ
ครับ
ครับและนี่ก็คือหนึ่งในผู้สมัครนะครับแล้วก็เป็นว่าที่สมาชิกสภากรุงเทพมหานครคุณมินทร์ลักษิตานนท์นะครับหมายเลขห้านะครับ